กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เลเวล100เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ID หลักของผมนะฮะก่อนอื่นก็สวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมคลิปนี้อยู่กับยักษ์เขียวดอลลี่นั่นเองนะครับชื่อน่ารักแต่บอกเลย damage โคตรแรงนะครับผมเลเวล100แล้วมันต่างกับเลเวล90เลเวล80หรือเปล่านะฮะที่ผมไปเล่นมาบอกเลยว่าโคตรต่างนะต่างไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับผมก่อนไปดูเนื้อหาดีๆกับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมผู้นำรู้จักเป็นทางการของช่อง Artornative นะครับผมซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผม ID ดอกเพชรราคาหลัก10 บาทเท่านั้นเองนะฮะไม่มีที่ใดเลยนะครับผมนั่นคือซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมไม่โกงไม่เกี่ยว 100% นั่นเองนะโอเคคลิปนี้นะครับผมใส่เป็นเรื่องของเหรียญ damage นะครับเซตโยกของผมนั่นเองนะสำหรับดอลลี่นะครับผมถ้าถามว่าตัวละครไหนที่ตบแชงขาวได้ดีสุดคือช่วงนี้ผมหมั่นไส้แชงขาวมากเอาตัวไหนไปเล่นแม่งก็โดนแชงขาวเว้ยผมปรากฏเอาคนยักษ์ไป one shot ครับผมโอ้โหถ้า <coughs> ขออภัยถ้าชาร์จ max นะครับผม one shot เลยนะก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับช่วงนี้พอดีผมเป็นโรคหนึ่งนะครับผมก็คืออาหารเป็นพิษนะก็เลยอาจจะทำคลิปได้น้อยลงนะครับผม <laughs> ไปได้ไปกินผิดสำแดงไปนิดนึงนะคลิปนี้ถ้าเกิดภาคผิดเพี้ยนประการใดมีไอบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะสำหรับยักษ์เขียวดอลลี่ความน่ากลัวของเขาจริงๆอ่ะผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของ damage เว้ยแต่มันเป็นเรื่องของนี่ครับผมลด max HP ฮะ 50% ของเขาเนี่ยที่สร้างขึ้นนะครับผมซึ่ง damage ของเขาเนี่ยมันแรงมากจริงๆนะครับผมมันไม่สนลด damage ด้วยนะมันคือก็เรียกมันคือแชงเขียวอะกระโดด roam run แต่ skill เนี้ยจะใช้ได้เยอะกว่าแชงเขียวไงแล้ว skill มันขัดไม่ได้ด้วยนะครับผมโอ้โหถือว่าโหดมากนะครับผมแล้วก็ skill 2เนี่ย skill นี้แรงนะมีความเสียหายคงที่ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมแอบเสียดายนิดนึงถ้าเกิด passive ตรงนี้นะมันอยู่ในตัวละคร EX ตัวต่อไปนะสมมุตินะ passive ตรงนี้อยู่ตัวละคร EX ตัวต่อไปไม่ต้องเพิ่มอะไรเยอะเลยฮะนี่จะเป็นสายหมัดที่โกงมากนะครับผมแต่พอมันอยู่กับ ตัวละครระดับ big size เนี่ยมันก็อาจจะมีบางด่านที่เขาอาจจะเล่นยากนะครับผมแต่โดยรวมผมมองว่าถ้าใครเล่นตัวนี้เซียนๆนะผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเก่งสำหรับการปฏิ160 เลยนะบอกเลยไม่ได้มาเล่นๆนะครับผมใส่เป็น attacker โซออนโลกใหม่ก็พอแล้วนะครับ160 ถือว่าตึงมากนะครับผมและใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมอยากเติมถูกพี่ต่อชี้เป้าให้คือวัยรุ่นดูไบนั่นเองนะครับผมนะสามารถเข้าไปเติมมาได้เติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นครับ เอาละครับมาตาแรกกันเลยนะครับผมก็มียักษ์โบกี้มาด้วยนะครับผมโหตานี้บอกเลยฝั่งตรงข้ามร้องแน่นอนนะสองตัวนี้สามารถสู้แชงขาวได้รับมือได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะแชงขาวร้องแน่นอน ไว้ใจได้เลยเดี๋ยวจ้าได้เลยเดี๋ยวพี่จะไว้ใจหน้าน้องเอง ว่าไงโซโรอย่างนั้นเหรอโดนไปก่อนโอ้โหโดนไป20,000นะโซโรคุณดูจัดไปกันพียำกำหม่อมไปเทงเรียบร้อยฮะใจเย็นไม่ต้องตื่นตระหนกไคโด โอเคผมถอยมาก่อนนะไม่มี skill นะครับถอยมาก่อนคือ ตัวนี้นะครับผมมี skill ค่อยออกนี่คือถ้าโดนคือแรงมากนะ skill cooldown ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับถ้าเรา perfect guard นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบถ้าคุณเบื่อแชงขาวคุณไปตบได้ไหมมาละแชงขาวเนี่ยดูดิเอ้ยเอาดิเอาดิ โอ้มันจะดึงให้ได้เลยว่ะมันจะดึงให้ได้เลยงั้นก็โดนไปเลยเน่อีคาคุโอ้โหโดนมาพร้อมกันเลยนะโดนไป2ที <laughs> เหมือนในเมะเลยนะครับผมแรงมาก อ้าวยังไงเหยียบหน้าไปทีนึงอุ้ยไม่ โดนไปวะ ระวังระวังระวังนะฮะเหมือนผมจะตีไม่โดนนะ โอเคอย่าลืมนะเราตัด max HP โคตรเกรียน โอเคสวยมาดิมาดิ <laughs> ดึงหูโคตรแรงโคตรแรง perfect guard ไม่ได้โอ้ยโดนไม่โดนนะมันไปล็อกตัวอื่นโถเสียดายว่ะอุ้ยโดนอะไรวะทำไมกระเด็นออกมาโดนอะไรโซโลปะเนี่ย ระวังนะฮะขอเลือดแล้วกันนะจ้าวัยรุ่น <laughs> โอเค เดี๋ยวดูนะเราสู้ไคโดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไป ย่ำไคโดเฮ้ยไคโดจะแตกแล้ว ทำอะไรจ้าเหยียบหน้าไปดีเรียบร้อยครับผมโอ้โหโคตรแรงอ่ะ ของแท้ของแท้แชงนี่เราไม่กลัวเลยนะฮะสบายสบายเฮ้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 ยลูกพี่ลูกพี่ไหวอยู่ ให้ลูกพี่จัดการแล้วกันนะ ผมไปฆ่าตัวนู้นก่อนนะฮะ เอาแล้วโอ้โหมันนี่มันล็อกเป้ายากนะ <laughs> ปะโถล็อกเป้ายากนะครับผมในนี้ไปไหนไหวรุ่นโอ้โหแตกเลยนะครับแชงคุณดูมันตัดแม่พี่โคตรตึง ไอ้คิดรอบอกไปไหนไม่ได้นะจังหวะนี้ <laughs> ไปไหนไม่ได้ไม่ได้ธงนะมาโทกับไคโดยากนะครับบอกเลยเรียบร้อยเนี่ยครับผมแล้วก็ยืนโซนแถว2นะตัวเขาแบบมองได้แบบระยะไกลมากนะเพราะตัวเขาสูงนะครับผม โอเคเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวคุณดูผมจะ skill ระยะไกลไปนะ หูบอกเลยนะ charge max ไปเทเรียบร้อย <laughs> คุณดูไคโดนี่ก็แตก โอ้โหโดนแต่ไม่พีขนาดนั้นเลยนะ เรียบร้อยนะ perfect guard สำเร็จ perfect guard ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากโอ้โหเจอยักษ์เขียวไป2ตัว <laughs> เจอ โอเคเดี๋ยวฆ่าแชงก่อนฆ่าแชงก่อนโอ้โหไม่ฆ่าไม่ได้นะครับผมจังหวะโอเคตาแรกประมาณนี้นะโอ้โห damage แรงมากดูดิเหยียบตายเหยียบตายอะ one shot หมดเลยนะครับผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปได้เลยครับ เอาละครับตัดมาที่ gameplay ที่ 2 กันอย่างรวดเร็วนะครับผมนะก็อยู่กับยักษ์เขียวโบกเอ้ยไม่ใช่โบกี้ดอลลี่นะครับผมจำชื่อเหมือนกันเท นะครับไป one shot เลยนะ skill เขาค่อนข้างโหดนะครับผมคือถ้าผมกลัวนะก็จะกลัวพวกรุจิจาบราอะไรอย่างนี้นะครับผมนอกนั้นผมไหวๆเลยนะ โอเคขัดไม่ทันนะครับตัวมันเดินช้าไปหน่อย เอ้ยโอ้โหอา คาว่ะ น่าเรียบร้อยครับผมได้ skill เนี่ยครับผม มันเปิดศึกไงมันเปิดศึกสวยเดี๋ยวคุณดูนะครับผมโดนถ้าโดนนี่คือตุยเลยนะ one shot แน่นอนนะ home run ไปหนุ่มโอ้โห โคตรตึง one shot เลยนะจะชาร์จเต็มเป็น skill ที่ใช้ง่ายด้วยนะครับผม เอสแบร์มันเฟี้ยวดูดิเอสแบร์มันเก่งนะมันมีไฟนะมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวโอ้โหโดนว่ะ เหยียบหน้าไปเถอะเรียบร้อยครับผมแตกเห็นไหมแล้วก็จะเด้งเลือดด้วยนะฮะโคตรตึงเนี่ยผมชอบนะครับผม damage แล้วก็ยืนโซนแถวหลังมันเป็นตัวแถว2นะครับผมยืนแบบดักไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยปกติแชงขาวชอบมาดักเราไง อ้าวจบเลยหรือเปล่านะครับผมมาติด boost ด้วยคุณดู โดนไหมครับโอ้โหเก็บไป3อะ โอ้โห โคตรแรงเมื่อกี้ติด boost คุณดูเลือดที่หายไป <laughs> โคตรแรงเลยโอ้จบไปแล้ว gameplay ที่2จบไวๆนะครับผมโอเคไปดู gameplay ที่3กันเลยครับ เอาละครับ gameplay ที่3นะครับผมเปลี่ยนด่านกันบ้างนะด่านนี้ก็แหม skill โดนยากนะครับผมจะต้องไปข้างบนแล้วล่ะอย่างนี้ นะครับเป็นตัวละครที่สามารถโซนแถวหลังได้ด้วยนะครับผมเล่นง่ายเลยนะสำหรับใครที่แบบเล่นแชงขาวนี่เราเหยียบตายหมดอะจริงๆเหยียบเป็นมดเลย โอเคนะครับเล่นแนวหลังนะฮะฝั่งตรงข้ามก็ตัวละครเขาเหมือนมีทำบูทนิดนึง ไม่โดนนะมันล็อกเป้ายากไปนิดนึงฮะ ไม่เป็นไรครับผมโอเค เนี่ยครับผมแล้วพยายามยืนเนี่ยแถวหลังโอเคธงล่างน่าจะเสียหรือเปล่า โรเจอร์นะครับผมมาคู่เลยมาคู่ แต่ไหวนะไหวอยู่ไหวอยู่ นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเรารอก่อนนะฮะรอก่อนเหยียบหน้าไปที หลบได้หลบได้เหรอ หลบได้เก่งเหรอเก่งเหรอ ไม่รอดเรามีทั้งน้องงูมีทั้งน้องงูมีทั้งเราอะไม่มีทางรอดนะยากอะโอเคเดี๋ยวเราไปตบแชงเขียวดีกว่าครับผม อุ้ยแหม skill โดนขัดซะแล้ว โอเคมันน่าจะลงไปข้างล่างนะครับผมไม่เป็นไรน้องงูพี่เอง ให้พี่ค่าเอามีโรเจอร์เกิดพอดีโอเค มา ถงกะโอ้โหมีน้องงูมีเราสบายอะบอกเลย เดี๋ยวดูแชงนะ one shot โดนหูดอกละ 8,000 เหยียบไปทีโอ้ โหแชง สีขาวนี่คือแบบขนมกรุบเลยอะ โคตรแรงแชง one shot ยึดทมินโอ้ไม่ได้โอ้ แม่เราสูงไปหน่อย <laughs> เราสูงไปหน่อยเราโดนแรงฮะ ไคโดไม่ขึ้นมาแฉงดึงดิพี่ดึงเองพี่ดึงเอง สวยเรียบร้อยฮะไคโดไม่ต้องขึ้นมา เอ้ยอย่ามาต่อหมัดนี่หว่าย่ำกระหม่อมไม่โดนนะ อุ้ยโดนเจ็บเจ็บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น perfect guard เรียบร้อยครับผมอย่างนี้แล้วก็ชาร์จ เก็บไปอีกแล้วแชง แตกรัวๆนะแชงโคตรตึง อะไรเปลี่ยนร่างเหรอเปลี่ยนร่างไม่ให้เปลี่ยนไม่ให้เปลี่ยน บักเลยบักเลยไงบักเลยโอ้โห50แล้วฮะเห็นไหมมีเราเดินบวกก็ได้นะครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องแถว2ก็ได้นะผมว่านะนี่มาซ่าแล้วเริ่มซ่า มาดิอย่าซีเลงไงน้องเดี๋ยวซูหลิงโอ้โหเด้งเลือดไป10,000เหยียบหน้าไปดิเกือบแตกไม่ตายนะ <laughs> ไคโดแม่งกันตายเด้งป่าวะหรืออะไรมันไม่ตายด้วยนะโอเค อ้าวยังไงยังไง โรเจอร์โรเจอร์ไม่รอดแล้วหูดอกละหมื่นโคตรแรงเนี่ยแรงมากเลยนะครับผม เวล100มันต่างกันฟ้ากับเหวโอเคเอาแล้วจบไปนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้อีกหนึ่งตาแล้วกันนะ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมอยากดูตัวละครอะไรคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมถ้าทำได้เดี๋ยวทำให้เลยนะครับช่วงนี้ ผมอาจจะมีอาการป่วยนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะออกมาพากได้ดีหรือเปล่านะครับผมแต่บอกเลยว่าช่วงนี้ <laughs> ผม อาหารเป็นพิษนะโรคเก่ากำเริบ เสียดายไม่ทะลุโอเคแชงอีกแล้วแชงแล้วของชอบเลยแชง ยำหน้าไปโอ้โห โอ้โหเหยียบแชงไปเท่าไหร่วะ โคตรแรง <laughs> เหยียบแชงไปกี่หมื่นวะนะ โคตรแรงเลยครับ แรงจริงแรงจริง โอ้ยได้อยู่มัน perfect guard ยากนิดนึง เจอน้องงูนะเจอน้องงูมัน debuff มัน debuff โอเคระวังเราเหยียบหน้าไปทีนึงแตกเลยนะจาบา โอเค perfect guard ไม่ติดนะครับผม จังหวะนี้ต้องระวังนิดนึง อย่าเพิ่งไปลุมน้องงูกันอย่าเพิ่งไปลุมอ้าวเว้ยเดี๋ยวผมอยากเจอแชงขาวเยอะนะจะมาเจอน้องงูเยอะกว่านะครับผม ตีไปทีหนึ่งโอ้โหแม่งไม่โดนว่ะไม่ได้ว่ะไม่อะไรนะการ์ดไม่ติดนะครับเมื่อกี้จังหวะต้องฝึกดีๆนะคือต้องเล่นบ่อยๆเลยการ์ดจะแม่นนะผมเล่นไม่ค่อยบ่อยตัวนี้ ตัวสูงตัวสูงฉันเห็นหมดอะแกจะเดินไปไหนฮะไอเตี้ยไปไหนวะ ยา โอ้ติดบูเดียวติดบูเดียวเหยียบหน้าไปที่60,000คืออะไรก่อนโคตรแรง <laughs> โคตรแรงฮะ อะไรวะน่า damage แรงมาก คุณดูแชงขาวคุณดูแชงขาวนะ ไม่โอ้ยไม่โดนนะครับผมเสียดาย <laughs> ผมทุกข์ใจมากนะคือเล่นมาหลายตานี่คือแบบแชงขาวผมยิ้มเลยผมเจอนี่ผมยิ้มเลย สู้ได้หมดเลยนะครับผม ตานี้น้องงูเยอะไปหน่อยวะถ้าเขาได้ธงนี่จบนะน้องงูมันกันธงแล้วน่าจะแพ้นะครับ โอเค เอาดิ มาแล้วจ้านะครับผมแชงขาวขึ้นไปแล้วผม เหยียบหน้าไปไม่โดนใครเลย โอเคเดี๋ยวผมไปตบแชงขาวก่อนนะฮะไปไหนจ้า ยึดธงเหรอจ้าแม่พ่อหนุ่มโอ้ยชาร์จไปก่อน20,000นะโอ้โหแชงแบบเรียบร้อยแรงมาก ติดขี้ด้วยปะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ติดขี้ด้วยแล้ว 7,000 เนี่ย โคตรแรง เนี่ยต้องระวังและต้องระวังและเนี่ยแพ้ได้นะครับผมแพ้ได้นะเกมนำนี่แพ้ได้อยู่นะ นั่นแหละนี่กะเข้าธงใจเย็นอย่าวู่วามนม เดี๋ยวแพ้นะครับผมธงนั้นไม่มีใครโซนเลยโอเคเหยียบไปทีไม่สนกันตาย ตายหมดอะเนี่ยครับเหลือ10 กว่าวิแล้วนะเนี่ยมีตัวหนึ่งโซนไว้นะคนยักษ์แล้วเนี่ยผมชอบนะมัน มองแบบระยะไกลได้นะครับตัวมันสูง ไปไหนไว้รุ่นโอ้โหโดนอีก10,000นี่ดอกละหมื่นเลยนะคือ damage ชาร์จไม่เต็มเลย จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปคนยักษ์เลเวล100นะครับผมชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ